สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแมวอีกตัวหนึ่งของทรายนะคะ ซึ่งตอนนี้น่าจะอายุประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะคะ ซึ่งน้ำตาลนะคะเป็นแมวพันธุ์ไทยที่ทรายเก็บมาจากข้างทางนะคะ เขาเกิดอุบัติเหตุก็เลยเอาเขาไปรักษานะคะ โดนรถชนนะกระดูกเชิงกรานแตกละเอียดยับเลย แต่ตอนนี้นะคะกลับมาร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็กลายเป็นแมวแบบว่าโอ้โหพันธุ์ดูดีมากดูดีมีชาติตระกูลมากเลยนะคะ แล้วทรายจะบอกว่าวันนี้ค่ะทรายเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะแชมพูนะคะเพชรเวิร์ดนะสามารถใช้ได้น้องหมาก็ได้เมื่อกี้น้องทอฟฟี่ใช่ไหมคะแล้วก็น้องแมวก็ได้นะคะทรายก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้กับน้องแมวของทรายเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ง่ายว่าเนี่ยค่ะขนเขาก็จะนุ่มมากแล้วก็ร่วงน้อยมากปกติปัญหาที่เจอกับแมวเนี่ยขนจะร่วงเยอะมากนะคะ แต่พอใช้ผลิตภัณฑ์ของทรายนะคะ ปรากฏว่าน้ำตาลนะคะขนร่วงน้อยลงจริงแล้วก็เงาแล้วก็นุ่มนะคะสารสกัดที่สำคัญนะคะ เกี่ยวกับแชมพูแล้วก็ครีมนวดคือเราเอาน้อยหน่าเนี่ยเม็ดเมล็ดน้อยหน่ามามาคั่วบดแล้วเอาตัวที่มันออกฤทธิ์นะคะ ช่วยในเรื่องของฆ่าเห็บหมัดได้ด้วยนั้นใครสนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ วันนี้น้องน้ำตาลขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายก่อนลูกบ๊ายบายบ๊ายบาย